I wouldn't wanna be anybody else. Hey. You made me insecure, told me I wasn't good enough, but who are you to judge when you're a diamond in the rough? I'm sure.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว wipada wongtanond ค่ะ อยู่กบ 4/56B ค่ะ รหัสนักศึกษา 1156105041866 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตการพับหัวใจให้เพื่อนๆดูค่ะ อุปกรณ์ในการทำหัวใจนะคะ มีอยู่ 3 อย่างเองค่ะ อันแรกนะคะได้แก่ กระดาษค่ะ เป็นกระดาษสีธรรมดาค่ะ อย่างที่2ก็คือ ไม้บรรทัด อย่างที่3ก็คือคัตเตอร์ค่ะ ค่ะ งั้นเราไปดูขั้นตอนการพับหัวใจกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนในการพับหัวใจนะคะ เริ่มแรกเราก็ นำกระดาษมาพับ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็กางออก แล้วก็ พับอีกด้านหนึ่ง ค่ะ แล้วก็ กางออก ก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เอามุมตรงนี้มาชนกันแล้วเราก็จะพับเป็นรูปอย่างนี้ ให้มันได้แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดสมมติเรากางออกมามันก็จะเป็นรูปแบบนี้ ก็คือชนตรงนี้เข้าหากันแล้วก็พับตรงนี้ลง เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พับตรงนี้ขึ้นไป แล้วก็พับฝั่งนี้อีกเหมือนกัน พับขึ้นไป ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ พับตรงนี้เข้ามานะคะ แล้วก็พับอีกมุมหนึ่งพับเข้ามา เสร็จแล้วก็กางออก แล้วเราก็ หันหลังกลับ แล้วก็เอามุมที่เราพับได้ตรงนี้ค่ะ พับเข้ามาแทน ใช่หรือเปล่า แล้วเราก็เอาหัวตรงนี้ลงมานะคะ พับหัวตรงนี้ลงมา มันก็จะได้ประมาณนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ มันจะมีส่วนเกินอยู่ ก็คือตรงเนี้ยที่มันเป็นส่วนเกิน เราก็ตัดออก เราก็ตัดตรงนี้ออกเนี่ย ตัดตรงนี้ออก ใช่แล้ว เสร็จแล้ว เราก็จะได้แบบนี้ ใช่เปล่า แล้วก็พับตรงนี้เข้ามาใส่มันจะมีรูตรงนี้อยู่ แล้วก็แหวกนิดนึง ให้กระดาษมันสอดเข้าไปแต่ว่าไม่ต้องเข้าไปสุดก็ได้ เข้าไปประมาณนี้ ใช่แล้ว แล้วก็ ทำอีกฝั่งหนึ่งให้เหมือนกัน ข้างหลังมันก็จะประมาณนี้ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้ เริ่มใกล้เหมือนหัวใจแล้ว น่าจะเหมือนหัวใจอยู่ เสร็จแล้วเราก็เอาตรงนี้ เข้ามา พับเข้ามา พับเข้ามาตรง รูเดียวกันเนี่ย รูที่สอดตรงนี้ไป มันก็จะมีโค้งนิดนึง แล้วก็แหลมๆอีกฝั่งนึงพับเข้ามาเหมือนกัน มันก็จะเป็นหัวใจแล้ว นี่ค่ะ หัวใจ เสร็จสมบูรณ์แล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ รูปหัวใจสีชมพู ค่ะ เป็นไงบ้างคะกับการสอนพับหัวใจ นี่เราก็จะได้หัวใจแบบนี้ ได้แล้ว เพื่อนคนไหนไม่เข้าใจนะคะ ก็มาให้เราทำให้ดูอีกรอบก็ได้ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการสาธิตการพับหัวใจเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ